สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแสดงวิธีการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดบลูทูธและเมาส์บลูทูธเข้ากับโทรศัพท์พร้อมๆกันนะคะ ขั้นแรกเราไปเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ค่ะ ถ้าเมาส์และคีย์บอร์ดอันนี้เคยจับคู่กับโทรศัพท์เครื่องนี้มาก่อนนะคะ ก็จะปรากฏรายชื่อของเมาส์และคีย์บอร์ดที่หัวข้ออุปกรณ์ที่จับคู่ค่ะ ซึ่งในบางอุปกรณ์นะคะ มันก็จะเชื่อมต่อกันได้เองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากมันไม่เชื่อมต่อกันอัตโนมัตินะคะ เราใช้นิ้วมือเนี่ยจิ้มไปที่ชื่ออุปกรณ์อันนั้น ก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้เองค่ะ แต่หมายความว่าจะต้องกดเปิดเครื่องที่เมาส์และคีย์บอร์ดก่อนนะคะ จึงจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ ซึ่งในที่นี้นะคะจะแสดงวิธีการเชื่อมต่อในกรณีที่เรายังไม่เคยเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้วยกันมาก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปเปิดสวิตช์ตรงคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะเกิดสัญญาณไฟตรงปุ่ม power ค่ะ หลังจากนั้นเรากดปุ่ม Connect ค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาที จะสังเกตนะคะ ไฟกระพริบสีฟ้าตรงนี้ แสดงว่ามันกำลังค้นหาสัญญาณของอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ไปเปิดสวิตช์ของเมาส์ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นไฟกระพริบนะคะ ซึ่งมีความหมายว่ามันกำลังค้นหาสัญญาณของอุปกรณ์ที่สามารถเข้ากันได้ค่ะ และเมื่อกลับเข้ามาดูในโทรศัพท์นะคะ ตรงหัวข้ออุปกรณ์ที่ใช้งานได้นะคะ มันจะมีชื่ออุปกรณ์ของเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยโผล่ขึ้นมานะคะ แต่ถ้ามันไม่มีนะคะ เรากดปุ่มค้นหาค่ะ ทีนี้มันก็จะปรากฏนะคะ ชื่อของเมาส์และคีย์บอร์ดนะคะขึ้นมา ซึ่งโดยปกตินะคะในเมาส์1ตัวเนี่ยมันจะขึ้นเมาส์บลูทูธเนี่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ ชื่อที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่1ชื่อนะคะ เพียงแต่ว่าเมาส์ตัวเนี้ยพิเศษก็คือมันขึ้นมาเป็น2ชื่อก็คือ BT ก็คือบลูทูธนะคะ ก็มีทั้ง 3.0 และ 5.2 นะคะซึ่งอันนี้เลือกใช้อันไหนก็ได้นะคะ แต่ขอเลือกใช้เป็น 5.2 นะคะ เพราะว่าตัวเลขมากน่าจะดีกว่านะคะ เพราะนั้นก็ให้กดเลือกไปเลยค่ะ เพื่อทำการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะคะ ถามว่าต้องการจับคู่หรือไม่นะคะ เราก็ตอบลงไปเลยค่ะว่าตกลง พอมีข้อความขึ้นมาว่าเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์ได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดอีกอันนึงนะคะ ก็คือคีย์บอร์ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มใช้อุปกรณ์ได้ทันทีเลยค่ะ จะใช้เข้าแอปไหนก็ได้ค่ะ